เจริญธรรมค่ะ พบกับกิจกรรมดีๆ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ในโครงการเข้าวัดปฏิบัติศีลแปด
โครงการเข้าวัดปฏิบัติศีลแปด ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปฏิบัติบูชา สี่สิบห้า ปีโพธิกิจ
สำหรับครั้งนี้พวกเราผู้รับใช้และผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหลายมีความตั้งใจที่จะร่วมกันปฏิบัติบูชา ถวายพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะ
เนื่องในวาระครบรอบที่ท่านบวชครบ สี่สิบห้า ปี
และท่านได้ทำงานศาสนาช่วยเหลือผู้คนให้มีดวงตาเห็นธรรม ได้มีสัมมาทิฏฐิค่ะ
ค่ะ จนแต่ละคนสามารถมาลดละกิเลสได้อย่างมากมาย ทั้งนี้แม้พวกเราเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในจำนวนผู้คนเหล่านั้น กิจกรรมครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เริ่มลงทะเบียนในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
มาที่ศาลาค่ะมาสวดมนต์ ตอนเช้าแล้วก็ฟังธรรมค่ะ แล้วก็ ออกกำลังกายโยคะดีมากเลย
สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เป็นรายการวิปัสสนาจอแก้ว
พระโพธิรักษ์นั้น ได้สึกแล้วหรือยังพระ
ท่านใส่ชุดอะไรก็ได้
ผมก็ร้องไม่เคยจบสักครั้ง เพราะว่าร้องไปทุกครั้งน้ำตาก็จะไหลทุกครั้ง นะแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ ประทับใจพ่อท่านมากครับ
ที่ อึ้งกับทึ่งคือทึ่งอึ้งกับทึ่งกับกับทำไมผู้คนถึง รักท่านมากขนาดนี้
สิบสามนาฬิกาเป็นการฟังพระธรรมภาคบ่าย และส่งท้ายกันด้วยข้อคิดก่อนจากฝากไปบำเพ็ญจากท่านสมณะและสิกขมาศค่ะ
ในศาสนาพุทธเราก็ถือว่ามาสร้างบารมี เพราะเรารู้ว่า เราไม่ได้เกิดชาติเดียว แล้วคนที่ไม่มีบารมีแล้วมันจะเสียหายไหม เสียหายสิ เพราะมันจะไปเกิดอยู่ในที่ที่ตกระกำลำบากนรกบนดินนี่แหละ ไม่ต้องตายแล้วเป็นนรกหรอก
อืม เออ เริ่มเป็นวัดเดียวกันแล้ว อ้าว สาธุ
มากขึ้น
จะตั้งสติมากขึ้นเออ
จะอ่านหนังสือของพ่อท่านให้ได้ทุกวันค่ะ
เอออ้วน
ตั้งใจจะมาอีกค่ะ
เอาเอาจะพูดนะ
สำหรับกิจกรรมครั้งต่อไปเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก
เข้าพรรษาตั้งสัจจาอธิษฐาน
จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบห้า ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ แล้วอย่าลืมมาพบกันนะคะเจริญธรรมค่ะ
แล้วอย่าลืมมาพบกันนะคะ เจริญธรรมค่ะ